สวัสดีครับ สวัสสวัสดีนะครับ น้องชายนะครับ สวัสดีนะครับ ผมที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครบ้านอะไรนะ
บ้านใหม่คำศรีชุ่มชื่นครับ
บ้านใหม่ครับ อะไรจะเป็นบ้านใหม่นะ
บ้านคำลอดพื้นครับ
บ้านคำหลอดพื้นนะครับ
ครับ
อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า มาส่งมอบคันนี้เลยเจ้า Toyota Vigo สามจุดศูนย์ Prerunner ปี สองพันหก นะครับ รถคันนี้เคยเก็บสีมาทั้งคันนะครับ เราก็เลยขายถูกกว่าราคาอื่นนะครับ แต่คันนี้นะครับ ถามว่าเล่มโอนให้ลูกลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เป็นการจัดไฟแนนซ์ธนาคารเกียรตินาคินขอบคุณมากๆ โดยที่น้องชายไม่ได้ไปดูรถนะครับ ที่เต็นท์เลยที่มหาสารคามเรานะครับ ก็ดูทีเดียวคือวันที่รับรถวันนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างพี่จ๊อบไปขยับมาหน่อยเอาเข้าร่มไหม เข้าร่มเอามอบก่อนมอบก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปร่มนะครับ มอบก่อนนะครับนี่มอบเอาเป็นภาพนิ่งให้หน่อย อ่ามันจะเป็นตัวปุ่มบนครับ
หนึ่งสอง
นะครับอ่าขอซื้อไว้ก่อนนะครับ อันนี้อันเอาใส่ซื้อนะครับไทยหลุมไปซื้อ
ครับ
นะครับอ่าของโฮมก่อนจ๊อบนะนี่นะครับญาติพี่น้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดเลยคุณพ่อนะครับ เดี๋ยว อันนี้คุณลุงนะครับ
หน้าครับ
นะอันนี้นะนะครับ แล้วก็อันนั้นคุณพ่อนะครับอยู่นู่นนะครับ ก็สวัสดีขอบคุณนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้นะครับ เอามาให้ผม เอาให้ด้วยนะครับ น้ำปลาร้าแม่ธิดานะครับคันนี้ให้ด้วยนะครับ
อยากน้ำปลาแดก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ป้าเดี๋ยวผมพาดูรถคันนี้กันนะครับ โอเคครับ
มีปัญหา ติดต่อกลับคืนได้หมดทุกอย่าง
ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อกับคืนได้ครับ ก็คือโทรปรึกษาได้ตลอด ครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวอะไรโอนไม่ได้อย่างเงี้ย ยินดีรับคืนตัวเนี้ยถ้าโอน คันนี้นะครับ เป็นหน้าเดิมท้ายเดิม สีเคยทำมานะครับ ตัวนี้สีเคยทำมา ตัวด้านข้างด้านขวานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ภายในนะครับ ภายในก็เป็นเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ safety lock นะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในสวยมากนะครับ ก็คือทุกอย่างครบหมดนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถมือสองก็กดติดตาม YouTube ไว้นะครับ คันนี้ สวยนะครับ พร้อมใช้งานเรียบร้อยยางดีสี่เส้น ส่งให้เรียบร้อยสีก็ตามตำหนินะครับ ผมรายงานตามตำหนิตรงตรงเลยนะครับก็คือตรงนี้ มันจะเป็นรอยแต่งานนิดนึงตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตัวนี้แล้วก็ด้านท้ายนะครับจากที่ผมรายงานในรีวิวให้ดู นะครับ ตัวนี้คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ ห้องเครื่องตัวเดิม นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ห้องเครื่องให้ นะครับ ตัวนี้น้ำห้องเครื่องนะครับ รถทุกคัน น้ำมัน power เปลี่ยนให้นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนนะครับ น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำไล่ระบบใหม่ทุกคันนะครับ ไล่ระบบใหม่ทุกคัน ย้ำเลยว่าทุกคันนะครับ ไล่ระบบใหม่ให้หมดนะครับ ห้องเครื่อง ทุกอย่างนะครับ เดิมใช้งานทุกอย่างเดิมปกตินะครับ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมห้องเครื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบแดดร้อนมากเลยคันนี้ สำหรับใครนะครับที่อยากได้รถมือสองกดติดตามนะครับ ใครไม่ได้มาดูรถ เราก็รีวิวให้แบบชัดเจนให้ลูกค้าได้ดูทุกคันนะครับ ก็คือตามรายงานเลย ตามรีวิวให้เลยทุกอย่างนะครับ ไม่มีการโกหกลูกค้านะครับ ก็คือปกไม่ปกปิดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนหม้อน้ำด้านหน้ามานะครับ ก็โอเคเลยนะครับ นะครับ อ่ะ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะจะเจอกันไปนะครับ
ครับครับครับไปโชคดีโชคดีโชคดีไปไป
สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณพ่อนะครับ ขอบคุณนะครับอ่าพี่จ๊อบบ๊ายบายหน่อยเนาะโชว์เท่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันกับทีมงานธนยศที่จังหวัดระยองนะครับ ในวันมะรืนนี้ครับวันศุกร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ เอาแม่เหรอขอบคุณขอบคุณนะครับนี่คุณแม่นะครับ
อยู่ในตัวเมืองเล่นบ่นี่อยู่ในตัวเมืองสารคามเล่นบ่
แม่นครับนี่ผมว่าสารคามเดี๋ยวผมแม่วันนี้
ยัง
ยังไม่จ่ายเงินหรอกครับ เดี๋ยวดู
บ่ใจก็กลับได้แล้ว
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มาฮอดแล้ว